โอเค เอาละครับ ตอนนี้ก็กลับ อยู่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้ว อย่างที่บอกไปตอนคลิปครั้งที่แล้วนะครับผม สิ้นเดือนมีนาที่ผ่านมาโดราเอมอนเดอะมูฟวี่2020 เขาวางจำหน่ายเป็น DVD แล้ว จริงๆอากะจะสั่งซื้อแหละ แต่ไม่เอา <laughs> เรากะจะมาเดินซื้อแบบไอ้นี่เลย เพราะว่าไหนๆก็จะ มาดู Stand by Me อยู่แล้วก็ออกมาซื้อเลยแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้อยู่ ชั้น 4พอดี เดี๋ยวเราขอเดินหาก่อนนะ โอเค เมื่อกี้ เผลอวนไปตรงนู้นแล้วเราก็เลย วนกลับมาทางนี้เพราะว่าบูมแมลงมันอยู่ริมๆอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่าอยู่ตรงไหน แต่นี่ก็น่าจะมุมของมันแล้วนะ บูมแมลงอยู่ไหนวะ
นี่ไง
เดี๋ยวนะ
นี่ไง
ว่าตรงนี้ร้านเกมแล้ว
ปิดสนิท <laughs>
เดี๋ยวนะ
ไปจอดที่ป้าย ปิดสนิท นี่แหละ
<laughs> ไปไหนอะ บูมแมลงสาขาเซ็นทรัลย้ายร้านไปชั้น 5 ติดกับพิกเซล
ไป
เราไม่ได้ตามข่าวใช่ไหม
เราตกมาหลายชั้นเลยแหละ
ชั้น 5 นี่ชั้น 4
เราตกข่าวไง ไป
อ่ะเดี๋ยวไปชั้น 5 อะไรวะอุตส่าห์เดินหาตั้งนาน ไอ้เมื่อกี้ก็ไปตรงโน้นแล้ว ก็วนกลับมาตรงนี้เพราะใช่ว่ามันอยู่ริมๆตรงนี้แหละ แต่ใครจะรู้ร้านมันย้ายที่ เสียเวลาเดินอีก
จะ4 โมงแล้ว
ฮะ โอ้โห 3:30แล้วด้วย เดี๋ยวไปหาร้านก่อนแล้วเดี๋ยวรีบซื้อครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไปชั้น 5 นะฮะ ร้านบูมแมลงมันติดกับพิกเซล ร้านอยู่ไหนวะ นี่ต้องเดินหาร้านอีกเนี่ย ใช่ ทีนี้ต้องลุ้นอีกว่าเราจะกลับไปดูหนังทันไหม นี่ 3:30แล้วนะ 40 เอาเข้าไป วันนี้ได้ซื้อไหมเนี่ยประเด็นอะ เมื่อกี้เสียเวลาวกไปวกมาอีก โอ้ มาถูกวันซะด้วยเรา ก็มาถูกวันดีเนาะ <laughs> ส้มมาลีมาห้าง
น่ารักอ่ะ
ไม่รู้เขาเป็นกิจกรรมอะไรของโทรศัพท์มี่อ่ะ เสี่ยวมี่ปะ
ข้างบนมีแต่หนุ่มๆ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะเจอร้านแล้วนะ พิกเซลบูมแมลงเจอแล้วครับ โอ้ร้านอยู่ร้าน เหมือนร้านโดนย่อส่วนนิดนึงนะ
กลายเป็น shelf ไป
ไปเดี๋ยวไปมันเหมือนเป็น shelf เดี๋ยวเราลองเดินดูของก่อนแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวขอเดินดูก่อน
กลายเป็น shop shelf shelf shelf
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปซื้อก่อนนะครับ <laughs> โอเค นี่ครับเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวคุยกันหลังมูวี่เนาะเดี๋ยวไปเปิดให้ดูว่าไปเป็นยังไงโอเคครับตอนนี้เหลือเวลา20 นาทีในการเดินกลับไปพารากอนนะ <laughs> กว่าจะเดินหาเสียเวลาวกวนชั้น 4 ชั้นเดียว โอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้วฮะเดี๋ยวรีบไปดูเหลือเวลา20 นาทีต้องเร่งละวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว